สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะครูหวานก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความต้องการของสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องการอะไรบ้างคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าความต้องการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ความต้องการของสิ่งมีชีวิต เด็กๆคะสำหรับความต้องการของสิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างแรกนั่นก็คือ มีความต้องการอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ก็ต้องทานอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะคะ เพื่อให้ตนเองนะคะดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าหากไม่มีอาหารแล้วก็น้ำนะคะ สิ่งมีชีวิตก็อาจจะตายได้นะคะ ความต้องการอย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือที่อยู่อาศัยค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ก็ต้องการที่อยู่อาศัยค่ะ เพื่อที่เป็นแหล่งพักพิง หรือเป็นที่พักผ่อนนั่นเองค่ะ อย่างเช่น นี่เลยค่ะ เจ้ากระต่ายใช่ไหมคะ เจ้ากระต่ายค่ะ อาศัยอยู่ในโพรงดินนะคะ โพรงดินก็เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้ากระต่ายนั่นเองค่ะ ความต้องการอย่างที่3นะคะ นั่นก็คือยารักษาโรคนะคะ ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ต่างๆนะคะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เมื่อป่วยขึ้นมานะคะ ก็ต้องมีความต้องการยารักษาโรคนะคะ อย่างเช่นเราค่ะ เมื่อเราป่วยขึ้นมาใช่ไหมคะ เราจะต้องไปหาใครคะ ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ เพื่อที่คุณหมอเนี่ยจะได้ให้ยาแก่เรานะคะ เพื่อที่จะได้รักษาโรคให้หายได้นั่นเองค่ะ ความต้องการอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือมีความต้องการสืบพันธุ์นะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ต้องการสืบพันธุ์ค่ะ เพื่อที่จะได้ดำรงเผ่าพันธุ์ของตนเองไว้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ในรูปภาพนะคะ คือรูปภาพอะไรคะ แมลงเต่าทอง2ตัวใช่ไหมคะกำลังผสมพันธุ์กันอยู่นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับความต้องการของสิ่งมีชีวิตแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการอะไรบ้างคะ ต้องการที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะต้องการอาหารแล้วก็น้ำดื่มใช่ไหมคะต้องการสืบพันธุ์ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือต้องการยารักษาโรคใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของขวัญก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆค่ะแล้วมาติดตามดูนะคะว่าพรุ่งนี้ค่ะขวัญก็จะนำกิจกรรมอะไรนะคะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ